สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่หยังเกาะ ฮะ วันที่ 19เนาะพี่น้อง ข่าวว่าพายุสิมา 19 20มาอีหลีเนาะ ขนาดมื้อวานนี้ที่เบิ่งแผนที่จากบ้านที่ไปหาบ้านน้องมิกกี้จังซี่นะ ในแผนที่หั้นนะมันขึ้นมาเลยได้ว่าสิมีพายุเข้าหั้นนะไม้แดงขึ้นมาเลยเนาะพี่น้อง ที่มากะหูได้นี่ว่าเวลาแบบมีข่าวจังซี่นะในแผนที่เพิ่นก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาฮอดพอดีเลยนะ พอดีตกตั้งแต่มื้อเช้านี่จนฮอดตอนนี้ก็ยังตกอยู่พุ่นนะ
12 โมงกับ
12 โมงเลยบ่
ย่างมา
แม่น้องนี่ว่ามา 12 โมงยัง แต่ว่าที่มันตัดคลิปที่บ่ได้เบิ่งว่ามาจักโมง แต่รู้สึกว่ามันสิรินเลยบ่แม่นว่าแต่เช้านี่ก็ริน
นิวว่า
ฮะ มื้อเช้านี่ก็ตกคือกันเนาะพี่น้อง
และก็มื้อนี้เราก็จะเลี้ยงฉลองที่น้องบัวคำเพิ่นกลับมาเนาะ ต้อนรับน้องบัวคำที่กลับคืนมาเป็นทีมงาน
ตอนนี้กำลังกินข้าวแล้วก็ที่พันได้สั่ง <coughs> แล้วก็ทิพย์ก็ได้สั่งน้ำจิ้มน้ำน้องอูมาว่าสิมากินสิดาแต่ว่าพอดีว่าไปเอาคำห่านก็เลยปิดก่อนเพราะว่าเจ้าของห่านเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไป vientiane ก็เลยบ่มีคนอยู่ห่านเพิ่นก็เลยปิดไว้นะพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้น้ำจิ้มซ้ำเนาะแล้วก็มื้อนี้หันอูหันเตรียมไปเกิดลูกแล้ว ยังบ่ทันเกิดเจ็บตั้งแต่เมื่อวานนี้เพิ่นว่าขนาดเกิดแล้วเพิ่นสิพา แต่ว่าพอดีว่าเพิ่นเจ็บท้องเพิ่นก็เลยว่าสิคลอดธรรมศาสตร์แจ่วซินดาที่น้องอูเพิ่นฝากมาให้ก็มาฮอดแล้วแต่ว่าหามาบ่ทันได้แต่ว่าสิกินซินดาดที่ว่าน้ำจิ้มที่ว่าแม่น้องนิวซื้อมาเนาะเพราะว่าซื้อหมูซื้อผักซื้อน้ำจิ้มมานำหั้นนะแต่ว่าน้ำจิ้มน้องอูหันมาบ่ทันฮอดเอ้ยมาบ่ทันได้เอามาหาบ้าน ตอนนี้ก็กำลังเป็นเวลากินข้าวแลงก็สิกินข้าวแลงก่อนแล้วจังสิกินสิดาดบรรยากาศแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้แหละ
กินมันก่อน
<laughs> บรรยากาศ
เอาเรื่องมันจะกินตัวกับกอง
พี่เนาะเบิ่งตัวป่วนประจำบ้านกันอยู่นี่พุ่นนะ
นี่เต็มหน้าอยู่บักนี่
เฮ้ยของป้าของป้าได้โอ้ย
ดูบิมันยากเลยว่าจำเนี่ย
อาหารของเฮามื้อนี้ก็มีแกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวกนี่มันมิวไปแวะซื้ออยู่ตลาดดง อันนี้ซีมก่อนเนาะ แล้วก็มีแกงหน่อไม้แล้วก็มีผักกับแกงใหม่บ่ลูก เอาแกงใหม่ลากินนะแล้วก็มีสีแห้งให้เด็กๆเนาะ
ยังน้ำยังก่อนมา
ของโกเขาเว้าถูกต้อง
เขาเอาหายบักวิ่งอยู่บ่เขาว่าสิหายเดือนละร้อย
ฮะ
เว้าว่า
พวกมึงเบิ่ง
อย่าลิ้นพันว่ากูโกงคำถามว่าเจ้าหาเอาเงินให้บักวินอยู่บ่เดือนละ
แกงใหม่เลยลงนางลงนาง
บ่นางตักเด้อ
100
ได้เลยกินจ้างมา
โอ้ยบ่ได้รับปากเลยเด้อว่าสิให้
ว่าพัน
เอาเว้าไหม โอ้
ว่าอย่าลิ้นพันว่าเจ้าหันสิเอาเงินให้บักวินเดือนละ100เนาะคำ
ย ลอยยังล่ะลอยเลียนพอดีตาย
100 บาท
<laughs> จัก100 บาทละกีบละ
ถือเลขเลย
เมื่อคืนนี้ก็ 1,800 เด้
อย่าบอกเลขอย่าบอกเลข
เอาเนี่ย
ถ้ากินสินดาดได้เลย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มันเลิกแล้วออกอันนี้ว่าพัน
อืม
ว่าเขาเอาโทรทัศน์มา200ผู้เฒ่าแก่โทรทัศน์มาในหน้าเฮือนแล้วไป เฮ็ดปีนลงโทรทัศน์นะปีนแล้วมันงุ้มลงขึ้นแล้วมันแตกของเขาแตกแล้วยามผู้เจ้าก็เห็นแล้ว แลนหมบมันหันแล้วโว้ยเราสิเห็นแล้วก็เต้นขึ้นแล้วก็บินแล้วว่ะบินขึ้นแน่ ในบอนไฟทางไฟนั่นนี่ในว่าก็เกาะมีแต่คือเป็นพึ่ง
เล็กนกวะจ้า
เลิกแล้วออกเลย
โอ้
แม่
เอาบ่เป็น
FC แฮ่งว่ากินแต่หน่อไม้
พันอยู่
หลายบ่ดี
เอาคำมึง
ตะคิว
มื้อนี้ก็หน่อไม้อีก
ยางลายตักอันแกงเห็ดมาเลย
ถือบ่เป็น
ที่จริงมื้อนี้นัดทีมงานได้พี่น้องแต่ว่าบ่เห็นไผมาจักคนเพราะว่าฝนตก
ฝนตก
มาโยนเราอยู่บ้านอย่างกลุ่ม
เราเข้ากลุ่มบ่คือบ่เห็นนะ
เออไปเบิกเขาเรา
แล้วบ่ฮู้ดอก
มา
แล้วบอกแล้ว
เรามาอยู่แล้วมาอยู่นะ
ลงโทรหา
ท่านบอก
บ่ฮู้เบิ่งติ
บอแล้วเราไปขอคุมเราต่างเพศมา
บ่
อืม
ทำไมถูกปลานี่ก็แข้งมาขาย
ไอ้แก้วหันเพิ่นไปอันเฮ็ดโรงทาน ฮะ
ค่อยผูกพานใหม่ก็แข้งก็พาเลยว่ะ
ผมไม่เลย
เหนื่อยไฟเนาะ
แซ่บเนาะแกงเห็ดปวกเนาะ บ่ได้กินแต่เฮิง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก่อนนะหมดแล้ว
มาก
ลายนะขายไปจุ๊บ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 
30,000 30,000ก็บ่กิน
โอ้50
บ้านฮะก็มีฝนตกไปฮะ
มันมีต่อเขา
บ้านเฮาคือบ่
ยำเลยมันเปื่อยนั่น
เออ
ต่อเขา50 40 5
บักเปียกก็ได้นะซำนี้แล้วนี่
ไม่ยาก็ได้ใช่กัน
มาขาย
ใช่
พูดก็ได้เลย
เรามาวังแรง
เอ้าเจ้าไปหาเห็ดบ่แม่
อ้าวเรื่องน้องละบ่ได้ละกะเลยเราบังเอิญเลยแบกไปดุมเขา
เออได้ใช่
ได้นะช่วยแม่ก่อน
อืม
นั่นก็
เห็ดปวกกำลังออกว่าซั่น
จับชวนเขา
ฝนตกออกเนาะ
นี่ กกอันนี้หันเห็ดให้มันเอา ใบไม้ไปปกหน้าๆให้มันออก
มากกว่ามือ ขอชวน เอามองหาจนไม่ยากไม่ยาก
เมื่อวานแน่น้อยหอมประกาศนะหอมแพง <laughs> เดี๋ยวมันจะตายประกาศ
เมื่อคืนนี่ก็1,800คันว่าใส่อัน ทรงสีแดงเด็กขาสั้นหันสุดนอนค่ะ เขาว่าไปเดินทางช้อปปิ้งเครื่องเต็มเบิดว่ะ
แล้วเงาเนาะ
ลงทองกินสินดานะครับ อยู่กินเองนะ
บัดนี้ ย่างไปอันเก่าค่ะไปอยู่ในห้องข่าวเขาสิอัดข่าวคนกำลังไปทำข่าวแล้วก็เลยอายสุดแล้วก็ออกมาเขาว่า
ฮะ บ่แซ่บส่ำแกงเห็ดปวกวะ
ไปในนองไผว่า เห็นบักโขงค่ะไปริบไปลอยอยู่ในน้ำ ปะโลหัวขึ้นมาเพราะว่าอ้าปากเพราะว่าผมเต็มปากค่ะบักโขง ฟัน
เล็กป้า
บ่เคยฟันจักเทื่อ
ไปก็โค้ง
เป็นหวัดนะบักโขง
บักโขง
ขึ้นนอนเนาะเดี๋ยวมา นอน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามตอนค่ำกินข้าวทุกมื้อก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้มีน้องบัวคำมาเพิ่ม ตอนนี้เป็นจักคนแล้วพี่น้องลองนับเบิ่งเด้อ <laughs> เวลา FC ถามนี่ทิพย์ต้องได้มานับนิ้วมือใหม่เด้ว่าจักคน
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็กินซินดาดต่อพี่น้อง
จะเอาของมาได้ใส่
เขาได้
กินดา
FC ว่าคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆกินข้าวแล้วก็ฮ้องเพลงว่าซั่น
อันนี้บุญมาอันนี้ยังก็ <laughs> บุญใหม่เลยบัวคำจักทอน
เอา
มาเรียบร้อยถูกแล้ว
จดหมายจากบ้านนอกไอ้คำกันในห้องบ่
ฮะ
ไกลห้องแหละ
ห้องอยู่ห่างนะ
ลืม
เอา
จ
แล้ว
จักสอนดู
าก หินกระดานบ้านป่านะครับ
พวกคำ
จดหมายเขียนมา
ไผก็ว่าไผเดี๋ยวบ่ป้าโทรตั้งคอใส่
เอาบ่ ใครได้ที่หนึ่งเนาะตอนนั้น
โอ้มี
ตายเหรอวะ
แม่นบ่
เอกสาร
บ่มีแต่ว่า
บ่มีบ่
อีตายนะได้เออ
ตาย
แม่นบ่
บ่นะเพิ่น
บ่มี
อีตาเอออันตอนนั้นค่ะบ่เออ
บ่แม่น
อัน
ใครได้
เพิ่นให้เอกสารเนาะ
พออันซ่านใจใส่ซ่านได้เนาะตอนนั้นเนาะให้เสมอ แต่ว่าอัน
เสียบ่
ท่านผู้ชมมันให้ตาย
เจ้า
บ่แม่นบ่ให้ออกกับไอ้สำอาง
บ่นะสำอางบ่ได้ตอนนั้นอีชัง <laughs> อีชังตอนถ่ายๆนะไว้นะก็ ไปจิไปจำได้
จดหมายเขียนมา
ยาว่าแล้วก็หอยอะไรกันนะ
เป็นภาษา
ฮะ
บ้านนอก
ยาซะบ่จื้อเลยก็
บ่นะ
ตาม
อันตอนมันมีอันซ้ำๆตอนถ่ายๆนะจะเป็นยังก่อลืมละ เออ <laughs> ตอน
ตัวฮอนน่ะ
เออไปตอนตะคอตอนฮือ
ตัวฮอนน่ะบ่ได้
ตอน มันต้องว่า ฮือฮือเลยเนาะเพิ่นน่ะฮือ เด้ มันก็เลยไปเสียตอนนั้น
เมื่อบานก็กินซุ่มแน่นี่บ่บนครัวคำ
กินที่กินกับหมู
เอ้ามีอาหารสิดาดบ่แล้วน่ะ
เฮ็ดซื้อมาแล้วก็เฮ็ดกินเอง
น่ะ
โอ้
ไม่ยังก็
หลง
มันอยู่คนลายพี่มันบ่อยู่
มันบ่อยู่อย่างว่า
มาส่งอีกเลย
ทีมงานยังบ่มีใครมาจากคนพี่น้อง
ฝนตก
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 ไปทั้งนี้นี่คือ
ชอบมันชอบเลย
เออเบิ่งแมวหายเบิ่งแม่สิแม่เสียวหายไปนางทับพุ่นลูกไปนางทับพุ่น
ไม่ใหญ่เอาล้านขึ้นไปเทิงพี่น้องเพราะว่าอย่ามันอยาก
ไพ่แฮปปี้นะเฮ้ย เออนางแม่เสียวหายเออแม่เสียวหายได้ไหมยาย
สิ่งดาละ บ่อยู่
เด้อจะมานางทาง
คือเก่า
มันหาย
เออ
แม่หายเด้อ
คน
โอ้
ลูกเด้อ
อื่นอยู่พี่เบิดเด้
ยกินน้ำลูกสาวขอก็ลูกสาวเอาหวง มันบ่ปงเลยนะแกนี่บ่
แม่จะก็มานางทางนะแม่ทางข้ามมา
บ่ข้ามอาจจะคอนดูเพลงอ่ะ
มันปงมันปงแล้วนี่หมดเท่านี้แก้วนี่เป็นแนวนี้เลยคือบ่
เพลงที่ต้องห้องใดเด้
บ่มีเลย
แล้วโลด
บ่มีเลย
เพลงหยังก็ตอนกุหลาบปากสั้นบ่ตอนนั้น
หอมหอมกุหลาบปักสั้นบ่
มันอยู่แต่น้ำตาล
ยัง อยู่มื้อหน้ากันไปสอบมาก่อน
มื้อหน้า
เออบ่ได้ซื้อกุ้งมานำบ่
ติดหนี้
เฮ้ย เด้มันยัง
นัว
เด้มันยังบ่สุกลูกมันยังบ่สุก
ลีลา
นี่ยังได้ทางเลย
ยำเอ้าแม่ใหญ่
มันยากสำคัญแล้ว
เดี๋ยวมันยังเขาแย่ฮอดลูก
เด้อพี่น้องเด้อ
หิว
ใช่แก้วบริเฮียน
มันใจบ่วงบ่ ไม่ได้นะ
เก็บก้อนมาใช่
บ่วงจัง
เขาก็บรรยากาศเลยเนาะฝนตกลิ้น
ฮอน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  โอ้ยมันยังฮอนลูกมันยังฮอนมึงอันนี้บ่ได้
ด้วย
เที่ยงจักมันเนี่ยฉันได้บอกแจ๊กคือว่ามีแต่หนังกิน
เฮ้ยเอาไม้คลิปทูมาให้ข่อยนะ
เป็นของบนบ่ห้ำนะบนห้ำ
เฮ้ย
ใช่ไม่ใช่หรอกฮะ
เอาไม้คลิปทูมาให้หน่อยดู
เนี่ย
คลิปทูคลิปทู
หักให้เป็นต้น
โดย
คนเงินแดงก็ว่ามัน500โล
มันบวกบ่เลย
บ่ฮอดอยู่บ่กว่าขนาดอีหวงนี่ยังเศร้ากว่าเลย ไปตามคนนี่จ้ะ
แม่ก็ โอ้ย
แต่คนนับ 8 คน
ครอบครัวนี่ก็เท่าไหร่ไปกันหาที่ป้า
8 คน
พักเลยกัน
8 คนก็คนละ 50 ก็ 400
50ก็ 100แล้วนี่สองคนก็ 100
แห้งแห้งแห้ง
ลอยป้ายแล้วทำคอยชัน
400โล
นี่ก็200นี่
แม่ยาก็อีห้ามเนี่ยก็ที่
300
เฮา 48
200
เออได้สิบ่ฮอด500 โล
เฮา 48
อ๋อ8 คน
ว้าย
8 คนก็400คันไหลคนละ50มันบ่ฮอดนะ
โอ้ย
อันนี้ก็ 3
ได้แล้ว50เฮ้ย
22 3 38
ไปก็50 ป้ายแล้ว
38 อันนี้
อีห้ามก็บ่แม่นสิ50หรือบ่
บ่48
รวมรวม
18 เอ้ยก็51
รวมรวมพ่อแม่3-4คนทุกคนนี่ประมาณ150 160นี่
เออสิบ่ฮอดนั่นแหละอีแม่ก็ได้แต่มันแม่น50คือกันแหละ
จ้างเจียว
50ก็ 100 แหละ200นี่
มีน้ำปลาบ่
นี่เด้แม่ปะ
300 300ก็เกือบ400แล้ว เด็กน้อย 3คนนี่
450
ถ้าขึ้นอีหลีแล้วเมื่อคืนนี้นะ
ก็รวมกัน แบบนี้ เขาก็บรรยากาศเลยเนาะ
กินข้าวแล้วแล้วก็กินเนื้อย่างต่อเข้ากับบรรยากาศฝนตกรินขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ฝนตกรินเบิดเปิดเลยทิพย์ก็บ่ได้ออกไปไสซึ่งมื้อนี้ก็เป็นการเลี้ยงฉลองหรือว่าต้อนรับที่น้องบัวคำเพิ่นกลับคืนมาที่จริงก็ทีมงานก็สิมาร่วมนำหมดทุกคนได้นี่พี่น้องแต่ว่าฝนตกริน มันก็เลยมาบ่ค่อยสะดวกและอีกอย่างแม่แก้วเพิ่นก็ติดงานเนาะอยู่บ้านเอื้อยออกเพิ่นก็เลยบ่ได้มาก็มีแต่ครอบครัวเราตอนนี้มีตากล้องแล้วพี่น้องเฮ็ดเวียกก็จะได้สะดวกขึ้น สำหรับ FC ที่คิดฮอดน้องบัวคำตอนนี้น้องก็กลับมาแล้วเด้อพี่น้องรอท่าชมผลงานการถ่ายคลิปหรือว่าจับกล้องของน้องได้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามตอนต่อไปเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน
สบายดี